ฮัลโหลอยู่นู่นเองฮัลโหลโอเคเห็นไหมเห็นอืม สวัสดีครับจูเนียร์จากช่อง Non Sir Life อีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองของทริป nagasaki เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมกันครับ โอเคนะครับจุดแรกที่เราจะมาเที่ยวกันก็คือ นี่ chinatown เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันนะครับเพราะเราออกจากบ้านมาก็ สิบเอ็ดโมงแล้ววันนี้ตื่นสายนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไร โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในร้านอาหารแล้วแน่นอนนะครับเรามา chinatown เราก็ต้องกินร้านอาหารจีนตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วนะครับเดี๋ยวรออาหารมา โอเคนะครับตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็เลยเดินออกมาข้างนอกแล้วก็มาหาของกินเล่นนะครับก็เลยมาเจอร้านข้างหลังผมตรงนี้คือไม่รู้ว่ามันขายอะไรแต่เหมือนเป็นขนมปังนะครับจากเซนส์ผมแล้วผมว่าร้านนี้อร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โอเคนะครับสั่งมาแล้วนี่ครับมันจูก็คือเป็นเหมือนมันโถแล้วก็ข้างในเป็นหมูสามชั้นตุ๋นนะครับก็น่าจะนิ่มอยู่เดี๋ยวลองชิมกันเลย อืมอร่อยอร่อยเป็นหมูตุ๋นเหมือนบ้านเราเลยแต่ว่ามันข้างบนอ่ะตรงสามชั้นอ่ะคือแบบนิ่มละลายมากถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบมันก็อาจจะไม่ชอบหน่อยแต่ว่าผมชอบมากแบบนี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่จุดต่อไปนะครับก็คือ Nagasaki Atomic Museum นะครับคือตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับก็เลยมาหลบฝนที่พิพิธภัณฑ์แทนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง โอเคนะครับนี่ก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับเขาก็เริ่มด้วยเลขหกหลักเลขนี้นะครับก็คือปีหนึ่งเก้าสี่ห้าเดือนแปดวันที่เก้านะครับเวลา สิบเอ็ดโมงสองนาทีก็คือเป็นเวลาที่ระเบิด nuclear นะครับถูกปล่อยลงมาสู่ nagasaki นะครับและนาฬิกานี้นะครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์เวลาว่าระเบิด nuclear เนี่ยถูก drop ลงมาเมื่อไหร่นะครับก็จะเห็นได้ว่านาฬิกาเนี่ยมันค้างอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงสองนาที ก็ประมาณนี้ครับ
一層大きなものとなった。火災と爆風によって
นี่นะครับอ่านตรงนี้มาเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ยู เอส อ่ะมีแผนที่จะวางระเบิดที่โคคุระเป็นจุดแรกแล้ว
じゅうじごじゅっぷんが飛来。
nagasaki เป็นจุดรองแต่ว่าพอดีบังเอิญวันนั้นอ่ะตรงโคคุระเนี่ยหมอกมันเยอะทัศนียภาพมันไม่ดีเขาก็เลยไปที่จุดที่สองแทนก็คือ
原を搭載したビー電機ボックスカー長崎市上空高度およそ午前じゅういちじにふん、
nagasaki แล้วในวันนั้นอ่ะพื้นที่ที่
松山町。
nagasaki อ่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งพอดีก็เลยเหมาะแก่การปล่อยระเบิด นี่ก็เขียนมานะครับบอกว่าตอน สิบโมงห้าสิบแปด เมฆก็ยังปกคลุม nagasaki อยู่นะครับเขาก็เลยมีแผนที่จะบินกลับนะครับแต่ว่าตอน สิบเอ็ดโมงสองนาทีเมฆแตกนะครับเขาก็เลย
火災は熱線による発火
อ่ะได้โอกาสปล่อยก็ปล่อยเลย
による建物破壊に伴う第二次空中に放出された放射線は中性子線とそれに伴うガンマ線である。
ก็เลย เป็นประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับชิ้นล่างสุดที่เขียนว่าศูนย์เมตรตรงนี้ก็เป็นชิ้นที่อยู่ในจุดศูนย์กลางนะครับตอนที่ระเบิดลงก็เห็นได้ว่าแบบโดนไหม้แล้วก็จากกระเบื้องที่เป็นแผ่นเรียบๆก็เป็นหลุมขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่นะครับก็เป็นรูปภาพถ่ายนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นเงาคนอยู่บนกำแพงบ้านนะครับจุดนี้นะครับห่างจากจุดศูนย์กลางประมาณ สี่จุดสี่ กิโลนะครับก็พอระเบิดลงมีแสงแล้วก็ส่งความร้อนเผาไหม้แล้วก็กลายเป็นรอยคนเป็นเงาแบบนี้เลยที่เห็น หินก้อนนี้นะครับมีประวัติที่ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับคุณมิยาซากิเนี่ยเขาไปทำงานข้างนอกส่วนเมียของเขาเนี่ยก็ออกไปทำงานที่อื่นเหมือนกันซึ่งรอดตายมาจากระเบิด nuclear นะครับแต่ว่าลูกของเขาสี่คนเนี่ยที่ยังอยู่บ้านเนี่ยก็คือตายทันทีนะครับ สิ่งที่น่ากลัวก็คือพอตายเนี่ยศพเนี่ยละลายกลายเป็นดินกลายเป็นหินเกาะติดอยู่กับก้อนนี้เลยนะครับ พอคุณมิยาซากิกับภรรยาของเขาเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยก็หาศพไม่เจอนะครับหาศพลูกไม่เจอแล้วก็ค้นพบว่าศพลูกเนี่ยได้ติดอยู่กับหินก้อนนี้แล้ว เขาก็เลยโอ้เสียใจมากแล้วก็แน่นอนนะครับเขาก็รักษาหินก้อนนี้ไว้นานหลายปีก่อนที่จะมอบหินนี้ให้กับทางพิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งของอีกมากมายนะครับที่ถูกเผานะครับจากระเบิด nuclear นะครับก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วอะ damage ของระเบิด nuclear ไม่ใช่ลูกระเบิดของมันโดยตรงนะครับแต่เป็นความร้อนแล้วก็กัมมันตรังสีที่ฉายออกไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับพิพิธภัณฑ์ nuclear นะครับของ nagasaki ก็น่าสนใจแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกันนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมา nagasaki แล้วอยู่แถวๆนี้ก็ลองมาดูได้นะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยที่ผมอาจจะไม่ได้อธิบายไปในวิดีโอ แต่ว่ามันเขียนอยู่ในนั้นนะครับ คือข้อมูลมันเยอะมากๆ และรายละเอียดมันเจาะลึกจริงๆ ถ้าใครชอบสาย museum เนี่ยก็มาดูได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่ชอบจริงๆ ก็มาเดินดูเก็บความรู้แค่มองรูปภาพก็ได้ความรู้กลับบ้านแล้วนะครับ ค่าเข้าก็ไม่ได้แพงด้วยก็สองร้อยเยน แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ลองมาที่นี่ดู ก็ ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ก็นอยเลยทำเอาคลิปนี้แบบว่าแอบหดหู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกัน ไปไปเจอกันที่ต่อไปเลย โอเคนะครับ เราก็เดินมาจากพิพิธภัณฑ์มาถึงสวนสาธารณะตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างหลังของผมนี้ก็มีเสาอยู่ตรง โอเค เห็นไหม เห็นตรงนี้ ก็คือเสาตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ที่ลูกระเบิด nuclear ได้ถูกปล่อยลงมา โดนตรงนี้ นี่คือระยะศูนย์เมตรนะครับ ที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เลย ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปที่เที่ยวต่อไปที่อื่นเลย ฮัลโหลอยู่นู่นเอง ฮัลโหล ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว นี่ โอ้โห ได้เจอแล้วกับตัว คือผมอะอยากแบบว่ามาเจอเนี่ย กับตัวนานแล้ว
มันสวยอยู่นะ
เออ คือเห็นแบบเห็นในรูปอะแล้วแบบอยากมาไงแล้วแบบได้มาแล้วอ่ะสบายใจ
เสียดายฟ้าไม่ค่อยสวย
เออ ฝนมันแบบเมฆเยอะไง ยอด อ่ะ ถือว่า checklist ของทริปนี้ ไปแล้วหนึ่ง
Well done.
อีกส่วนหนึ่งอะที่ตอนแรก
นอนเราถือร่มให้ก็ได้
อ่ะทำไมอ่ะ ทำได้กูอยู่ด้วยตัวกูเองได้ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ถ่ายใกล้ๆกว่านี้ไหม
อ้าวเหรอได้
พี่นัตตี้ร่มสวยนะครับ
ฝนไม่ตก
<laughs>
ไม่
เรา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 
โอเคนะครับ ก็ออกมาจาก Peace Park แล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาที่ห้างกำลังจะหาข้าวเย็นกินนะครับ แล้วเราก็จบกันที่ร้านชาบูข้างหลังเรานี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าอาหารหน้าตาเป็นไงบ้าง โอเคนะครับสำหรับร้านนี้เราก็สามารถตักผักเองนะครับ แต่ว่ายุคโควิดนะครับเขาก็จะให้ทุกคนใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมสนะครับ ระหว่างหยิบผักในสลัดบาร์ตรงนี้ โอเคนะครับ อาหารก็มาถึงโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวขอกินข้าวเย็นก่อนนะครับ เราไว้เจอกัน โอเคนะครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันที่สองที่เมือง nagasaki นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ